วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะ การสามปุคละ วันนี้เป็นวันแรก ในการ ทำการศึกษาการสามปุคละของสัจจยมกะ ก็ต้องเป็นคู่แรก นะคู่แรกปุจฉาแรก ในแรกก็คืออนุโลมะใน ปุจฉาแรกก็คืออนุโลมะปุจฉา คู่แรกก็คือคู่ทุกข์กับสมุ เปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบเอ็ด หนังสือนะหน้าห้าสิบเอ็ด เท่าอายุอาตมาพอดีนะ สามละสามละ สันนิษฐานทุกข์จักเกิด สังสยะท่อนแรกแต่ สมุจักไม่เกิด สังสยะท่อนหลังสมุก็จักเกิด ก็เริ่มต้นหาองค์ธรรม ที่สันนิษฐาน แล้วค่อยกระจาย แบ่งสรรปันส่วนไปตามสังสยะแต่ละท่อน ท่อนแรกท่อนหลังนะต้องการอย่างไร นะ ก็ว่ากันไปตาม องค์ธรรมที่สันนิษฐาน มีให้ไว้หรือหาให้ไว้ นะถ้ามีก็ได้ไปถ้าไม่มี นะ อย่างเช่นถ้าสังสยะท่อนแรกไม่มีองค์ธรรมก็อามันตาแปลว่ามีแต่ท่อนที่สองท่อนเดียวซึ่งตรงกับสันนิษฐานทุกประการนะ ก็จะอามันตาไป แต่ถ้ามีอย่างเช่นคู่นี้เนี่ยนะ ตามที่เราเห็นเนี่ยมันมีท่อนแรกก็มีท่อนหลังก็มีนะวิสัชนาจะไปอามันตาไม่ได้เพราะว่า โดยเฉพาะ องค์ธรรมในส่วนของสังสยะท่อนแรกมันตรงกันข้ามกับสันนิษฐาน ดูเครื่องหมายนะ ส่วนท่อนหลังเนี่ยตรงกันกับสันนิษฐาน นะดูเครื่องหมายนั่นเองดูเครื่องหมาย ทุกข์จักเกิด นะ เพิ่งได้ อธิบายวิถีของสัจจยมกะการตามปุคละไปแมปแมปนะ สดสดร้อนร้อน นะ คงอุ่นอุ่นนะคงไม่ได้ร้อนถึงขั้นว่า นะ ไม่สามารถที่จะ หยิบมาถือไว้ในมือแล้ว นะ เปิดดูทำความเข้าใจ นะไปในขณะที่เรียน คู่นี้นะ มันคงอุ่นๆนะอุ่นๆ อุ่นๆ ก็จะย้อนหรือยูเทิร์นกลับไป นะ พูดถึงวิถี ของ สัจจยมกะการสามปุคละ สดสดร้อนร้อนอุ่นๆนะ ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า ในสองวิถี นะวิถีที่หนึ่งที่ใช้คำย่อว่าอิซึ่งย่อมาจากอิตเรสังหมายถึงบุคคลที่ จะไม่ได้มรรคคือบุคคลที่ นอกจากปัจฉิมภวิกะบุคคลซึ่งองค์ธรรมก็ได้แก่อภัพพะอภัพพะปุถุชนสี่ ส่วนหมายเลขสองหมายเลขสองเนี่ยก็ตรงกันข้ามกับหมายเลขหนึ่งเราจะใช้คำย่อไว้ว่าฉิก็คือย่อมาจากปัจฉิมภวิกานัง ซึ่งก็จะหมายถึงบุคคลที่ มีโอกาส ได้มรรคมีโอกาสบรรลุธรรม นะแน่นอน นะแน่นอน แล้วก็ในหมายเลขหนึ่งก็ดีหมายเลขสองก็ดีเนี่ย นะทุกขสัจจะ จะเกิด แน่นอนพื้นที่เยอะ ส่วนสมุทัยสัจจะนะหมายเลขหนึ่งเกิดแน่นอนพื้นที่เต็มที่นะทุกขสัจจะก็เต็มที่เหมือนกัน ในหมายเลขหนึ่งเต็มที่เต็มพื้นที่การเกิด นะในหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะได้ทั้งทุกข์ได้ทั้งสมุ ไม่ได้มรรค ส่วนในหมายเลขสองเนี่ยได้ทั้งสามเลยทุกข์ก็ได้สมุก็ได้มรรคก็ได้แต่ว่าพื้นที่ต่างกันนะ พื้นที่ต่างกันพื้นที่เยอะที่สุดก็ต้องเป็นเจ้าทุกข์นะเจ้าทุกข์นะ เป็นเจ้าทุกข์เหมือนเดิม พื้นที่แคบหน่อยนะก็คือ สมุทัยสัจจะ เพราะว่า ในหมายเลขสองพื้นที่ของสมุทัยสัจจะก็จะมีแค่ ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดจนถึงโลหก ส่วนพื้นที่ของมรรคสัจจะก็จะกว้างหน่อยนะตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดจนถึงโวทาน ซึ่งเกิดก่อนอรหัตมรรคจิต นะสำหรับพื้นที่ของทุกขสัจจะอย่างที่บอกไปนะยาวเลยนะ ตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดจนถึงจิตดวงสุดท้ายที่เกิดก่อนปัจฉิมจิตอันนี้หมายถึงในหมายเลขสองนะนี่เป็นการทบทวนยูเทิร์น วิถีของสัจจยมกะการสามปุกละให้พวกเราได้ มีอยู่ใน ในความเข้าใจระดับหนึ่งนะทีนี้เราจะมา ซอยเราจะมาแจงรายละเอียดไปตามคู่นะ ตามปกติที่เราศึกษากัน ทุกข์จักเกิด แน่นอนนะหมายเลขหนึ่งมาแน่หมายเลขหนึ่งเนี่ยมาแน่ทุกข์จักเกิดก็ดีสมุจักเกิดก็ดีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองมาแน่ นะโดยเฉพาะหมายเลขหนึ่งมาเต็มเต็มนะ ส่วนหมายเลขสองทุกข์จักเกิดอย่างที่บอกไปแล้วนะนี่ตั้งแต่นี่เลยเวียนว่ายตายเกิดจนถึงนี่เลยเนี่ยจนถึงอรผ สองจุดสี่ ดูตามหมายเลขก็ดีเหมือนกันนะหมายเลขสองเนี่ย ในวิถีของหมายเลขสองจะมีตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง จนถึง สองจุดห้า แต่พื้นที่ที่ทุกข์จะเกิดในหมายเลขสองเนี่ยนะตั้งแต่ สองจุดหนึ่ง ไปเลยจนถึง สองจุดสี่ นะไม่มี สองจุดห้า สองจุดห้า ไม่มานะ สองจุดหนึ่ง ก็คือเวียนว่ายตายเกิดจนถึงโลหก สองจุดสอง แรกนะ สองจุดสอง แรกก็โลเจ็ดถึงอนุ สองจุดสอง หลังโวทานตำแหน่งเดียวเลยนะ สองจุดสาม อรมอรัตมะ สองจุดสี่ อรผนะนี่คือทุกข์จักเกิด ได้ทั้งหมายเลขหนึ่งได้ทั้งหมายเลขสองหมายเลขสองเนี่ยได้เกือบหมดเว้นแต่ สองจุดห้า คือปัจฉิเท่านั้น แล้วเราก็ใส่เครื่องหมาย แห่งสันนิษฐานนะคือเครื่องหมายถูกว่า ไว้ในแถวหน้าของแต่ละตำแหน่งแถวหน้าเครื่องหมายถูกนะ คือทุกข์จักเกิดทั้งนั้น จากนั้นเราก็ดูสังสยะท่านแรกว่าต้องการองค์ธรรมอะไรแบบไหนต้องการองค์ธรรมที่แต่สมุจักไม่เกิด แต่สมุจักไม่เกิดถ้าเราจำวิถีได้นะ สมุ จักเกิดเนี่ยหมายเลขหนึ่งเต็มเต็ม แล้วก็หมายเลขสองเนี่ย สองจุดหนึ่ง เท่านั้น นอกนั้นสมุจักไม่เกิดเห็นไหม เราก็นี่เลยเนี่ย เว้นสองเว้นหนึ่งกับ สองจุดหนึ่ง เพราะว่าสองตำแหน่งนี้สมุจะเกิด นอกนั้นสมุจะไม่เกิดแล้วก็ใส่เครื่องหมายกากบาทไว้เลยตั้งแต่ สองจุดสอง ไปจนถึง สองจุดสี่ ถูกต้องเลยนะ ก็แปลว่าสมุจักไม่เกิดเนี่ยได้นี่เลยได้ตั้งแต่ ได้ตั้งแต่อะไร ได้ตั้งแต่ สองจุดสอง นะ สองจุดสอง ไปจนถึง สองจุดสี่ สองจุดสอง แรกเลยนะแล้วก็ สองจุดสอง หลังด้วยแล้วก็ สองจุดสาม คืออรมด้วย สองจุดสี่ คืออรผด้วยนะนี่นะ นี่นะ แต่แต่การสามเนี่ย มีพิเศษ มีพิเศษอย่างไร การสามเนี่ยเวลาแสดงองค์ธรรมจะเอาบุคคลที่ คุณธรรมสูงกว่า นำหน้า บุคคลที่มีคุณธรรมสูงกว่านำหน้าอย่างเช่นหมวดแรก หมวดแรกนี้เนี่ย ได้ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ นี่ตามลำดับหมายเลขนะ สองจุดสอง สองจุดสอง สองจุดสาม สองจุดสี่ แต่เวลาแสดงองค์ธรรมจริงๆเนี่ยเอา สองจุดสาม ขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วย สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดสอง ทั้งสองจุดเนี่ยไปไว้ข้างหลัง อย่างที่บอกไปก็คือเอาบุคคลที่คุณธรรมสูงกว่าในองค์ธรรมหมวดเดียวกันเนี่ยนำหน้า ทีนี้มีคำถามว่า สองจุดสาม คืออรมอรหัตมรรค สองจุดสี่ คืออรผอรหัตผลน่ะเป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะ ทำไมไม่เอาอรผคือ สองจุดสี่ นำหน้าอรม ทำไมไม่เอาเพราะว่าอรผคุณธรรมสูงกว่า ตอบว่า ตอบว่า อรผคุณธรรมสูงกว่าก็จริงแต่ว่าต้องเกิด ต่อจากอรมทันที นะจะไปนำหน้าอรมไม่ได้ นะนะดังนั้นเราจึง เอา สองจุดสาม คืออรมนำหน้าถือว่าเขา เขาสำคัญกว่า นะถ้าเขาไม่เกิดไม่ดับอรผหรือ สองจุดสี่ จะเกิดต่อเกิดขึ้นต่อจากเขาไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะ ก็เท่ากับว่าหมวดแรกได้ได้ได้นี่แหละ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเอาบุคคลที่คุณธรรมสูงกว่า ในองค์ธรรมหมวดเดียวกันนั้นขึ้นก่อนหรือนำหน้าดังนั้นในหมวดแรกนี้ เราจึงเอา สองจุดสาม อรมนำหน้าตามด้วย สองจุดสี่ อรผแล้วก็ตามด้วยตามด้วย สองจุดสอง เห็นไหม สองจุดสอง หลังขึ้นก่อนโวทานเพราะคุณธรรมก็สูงกว่า สองจุดสอง แรกคือตั้งแต่โลเจ็ดถึงอนุ เรียงลำดับอย่างนี้นะ จากสูงไปหาต่ำนั่นเอง ต่อไปไปดูสังสยะหมวดหลังท่อนหลังกันดูสมุจะเกิด เนื่องจากเราใส่เครื่องหมายไว้เรียบร้อยแล้วก็คือหนึ่งกับ สองจุดหนึ่ง หนึ่งกับ สองจุดหนึ่ง ถามว่าใครคุณธรรมสูงกว่ากันก็ สองจุดหนึ่ง นี่เติมหนึ่งให้ด้วยนะ สองจุดหนึ่ง ไม่ใช่สองเฉยๆนะ สองจุดหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ก็เอา สองจุดหนึ่ง นำหน้าเพราะคุณธรรมก็สูงกว่าหนึ่ง หนึ่งเนี่ยอภัพพะเอาไว้ข้างหลังนะ สมุจะเกิดจึงได้ สองจุดหนึ่ง ตั้งแต่เวียนว่ายจนถึงโลหกแล้วก็หนึ่งคืออิตเรสังนะ มาดูรายละเอียดทางด้านองค์ธรรมของแต่ละ ตำแหน่งของแต่ละหมายเลขของแต่ละบุคคลก่อน สองจุดสาม อรมนะองค์ธรรมก็คืออรหัตมรรคบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของอรหัตมรรคจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบหก ส่วน สองจุดสี่ อรผ องค์ธรรมได้แก่อรหัตผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ อรหัตผลและจิตในอรหัตมรรควิถีเป็นต้นจนถึงจิตที่เกิดก่อนปรินิพพานจิตวงเล็บปัจฉิมจิต ก็คือ สองจุดสี่ เนี่ยพื้นที่เขาเขากว้างหน่อยจนกว่านะจนกว่า สองจุดห้า จะเกิดพื้นที่ของเขาอะนะเราจึงต้องเขียนองค์ธรรมเป็นภาพรวมว่า นับตั้งแต่อรหัตผลและจิต ในอรหัตมรรควิถีเป็นต้นจนถึงจุติจิตจนถึงจิตที่เกิดก่อนปรินิพพานจิตก็คือก่อนปัจฉิมจิตนั่นเอง นะ ส่วน สองจุดสอง โวนะโวนะโว สองจุดสอง โวทาน อนาคามิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของโวทานที่ในอรหัตมรรควิถี อันนี้เป็นมุขยะในหรือโดยตรงนะโดยตรง ส่วนโดยอ้อมอันนี้เป็นโดยอ้อมนะโดยอ้อม สองจุดสอง แรกก็คือตั้งแต่โลเจ็ดถึงอนุเนี่ยเป็นโดยอ้อมนะมาดูนะ ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับโดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องต่ำสาม ผลบุคคลเบื้องต่ำสามนะ นี่ผู้ที่จะได้มรรคตามลำดับแล้วก็ไม่มีตัณหาขั้นนะ แต่ถ้ามีตัณหาขั้นก็จะซอยเป็นสามคนนี้เดี๋ยวก่อนนะ โดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสามแล้วก็ไปนี่ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย นะเป็นต้นนะ จนถึงอนุโลมก็คือตั้งแต่โลเจ็ดเนี่ยนะตั้งแต่โลเจ็ดเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถีคำนี้ต้องต่อท้าย ทั้งสี่บรรทัดนี้เลยนะ คำเนี้ยคำที่เราปิดการวมไว้เนี่ย ต่อท้ายทั้งสี่บรรทัดนี้นะ ต่อไปถ้ามีตัณหาขั้นก็คือ สองจุดสอง โลเจ็ดถึงอนุนี่แหละ เราจะมาซอยออกเป็นนะ มีตัณหาขั้นไม่มีตัณหาขั้นไปแล้ว ถ้ามีตัณหาขั้นก็จะออกมาเป็นสามชุดแบบนี้นะ ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่โสดาปัตติผลบุคคลหนึ่ง มรรคบุคคลเบื้องกลางสองผลบุคคลเบื้องกลางสองแล้วก็ไปนี่ต่อเลยคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่สกทาคามีผลบุคคลหนึ่งอนาคามีมรรคบุคคลหนึ่ง อนาคามีผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่อนาคามีผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี แต่ถ้าเราไปดูในหนังสือหน้าห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะ คำเนี้ยคำที่ปีการวมไว้เนี่ย ท่านจะไปเขียนไว้ ตรงนี้นะบรรทัดหนึ่งบรรทัดบนบรรทัดหนึ่งกับบรรทัดสุดท้ายเพราะว่ามันซ้ำกันท่านก็เลยไม่ได้เขียนซ้ำนะแต่เวลา เวลาเรากล่าวจริงๆต้องกล่าวอย่างที่ ได้ได้กล่าวไปแล้วนะก็คือทั้งสี่บรรทัดเนี่ยต้องต่อท้ายด้วยคำว่าคือในขณะที่ถึงพร้อมคำรวมนี้ที่ปีกาไว้นี้ ทุกบรรทัดเลยนะ ต่อไป หมวดหลังซึ่งได้ สองจุดสอง แรก ขอไป สองจุดสองหนึ่ง นะขอไป สองจุดหนึ่ง นะ สองแรกนั่นเองก็คือ สองจุดหนึ่ง เวียนว่ายจนถึงโลหกนะเติมหนึ่งให้ด้วยนะ สองจุดหนึ่ง เวียนว่ายจนถึงโลหก นะผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับ ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับ ก็จะคล้ายๆกับตรงนี้นะดูนะผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับโดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ภัพพะปุถุชนสี่ แล้วก็นี่เหมือนกัน นี่เหมือนกันนะเหมือนกันคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึง โลภะชวนะดวงที่หกที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย อันนี้หมายถึงไม่มีตัณหาขั้น ต่อไปจะแบ่งเป็นถ้ามีตัณหาขั้นนะสามชุดนะ ก็คือสามท่านั่นเอง ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่ พระพาปุถุชนสี่โสดาปฏิมาคบุคคลหนึ่งโสดาปฏิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หกที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ด อันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่พระพระปุถุชนสี่มรรคบุคคลเบื้องต่ำสองผลบุคคลเบื้องต่ำสอง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่พระพระปุถุชนสี่มรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสาม คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย นะต่อไปของหมายเลขหนึ่งอิตเรสังนะอภัพพะปุถุชนสี่ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาจนหาที่สุดมิได้นะ จากนั้นเราก็จะมาดูวิสัชนากัน พยายามเชื่อมโยงกับองค์ธรรมให้ได้นะวิสัชนาแต่ละชุดเนี่ย หมวดแรกนะหมวดแรกเราได้มาเยอะเลยอ่ะดูทีละอย่างเลย สองจุดสาม อรม วิสัชนาว่าอัคคะมัคคะสมังคีนัง นะ ส่วน สองจุดสี่ อรผวิสัชนาว่าอรหันตานัง แล้วก็ สองจุดสอง ทั้งสองจุดนะโวทานอันเป็นโดยตรงมุขยะในก็ดี โลเจ็ดถึงอนุก่อนโวทานอันเป็นโดยอ้อมก็ดีนะตรงนี้เราเติมโดยอ้อมสักหน่อยก็ดีนะ ก็จะวิสัชนารวมว่ายัสสะจิตตัสสะอนันตราอัคคะมัคขังปฏิลภิสันตินี่เป็นวิสัชนารวม ก็คือเป็นวิสัชนาของ สองจุดสอง ทั้งสองตำแหน่งนะทั้งสองตำแหน่งนะ ตั้งแต่โลเจ็ด ไปถึงอนุชุดหนึ่งโวชุดหนึ่งนะ ก็จะวิสัชนารวมอย่างนี้นะนะเฉพาะ อันนี้หมายถึงในในองค์ธรรมหมวดนี้นะ ส่วนหมวดหลังนะได้ สองจุดหนึ่ง เวียนว่ายจนถึงโลหกกับ หนึ่งคืออิตเรสังหรืออภัพพะ เรารวมนะเรารวมเป็นอิตเรสังนะ คือถ้าวิสัชนา หมวดหลังได้หมายเลขหนึ่งมา แล้วก็จะมีหมายเลขสองจุดใดเข้ามาก็ตามแต่จะวิสัชนาว่าอิตเรสังอย่างเดียวเลยนะก็คือรวมไป กับหมายเลขหนึ่งอิตเรสังหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่หมายเลข สองจุดหนึ่ง เวียนว่ายจนถึงโลหก มารวมกับต้องมารวมกับหมายเลขหนึ่งคืออิตเรสังเป็นวิสัชนารวมร่วมกันแบบนี้เนี่ย อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า อิตเรสังที่แปลว่าบุคคลที่นอกจากนั้นเนี่ย ก็คือนอกจากบุคคล ในหมวดแรกนั่นเองนะนั้นหมวดหลังจะได้ใครก็แล้วแต่นะ ได้ใครก็แล้วแต่ถ้ามีหมายเลขหนึ่งอยู่ด้วยเราก็จะอิตเรสังตลอดไปเช่นนี้นะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านไปพร้อมๆกัน ยัสสะทุกขสัจจังอุปัชชิสติตัสสะสมุทัยสัจจังอุปัชชิสติติทุกขสัจจะจะเกิดแก่บุคคลใดสมุทัยสัจจะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อาคามะกะสมังคีนังอรหันตานังยัสสะจิตตสะอนันตราอากามะกังปฏิลาภิสันติเตสัง ทุกขสัจจังอุปัชชิสติโนจะเตสังสมุทัยสัจจังอุปัชชิสติ อิตเรสังเตสังทุกขสัจจันจะอุปัชชิสติสมุทัยสัจจันจะอุปัชชิสติ บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยอรหัตมรรคเหล่านั้นก็ดีพระอรหันต์ทั้งหลายก็ดี บุคคลเหล่าใด จะได้อรหัตมรรคในลำดับแห่งโวทาน บุคคลที่ถึงพร้อมด้วยโวทานเหล่านั้นก็ดี ทุกขสัจจะจักเกิดแต่สมุทัยสัจจะจักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่นอกจากนั้น ทุกขสัจจะก็จะเกิดสมุทัยสัจจะก็จะเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ อรหัตมรรคบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของอรหัตมรรคจิตหนึ่งเจตสิกสามสิบหก อรหัตผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่อรหัตผลจิตในอรหัตมรรควิถีเป็นต้นจนถึงจิตที่เกิดก่อนปรินิพพานจิตปัจฉิมจิต อนาคามีผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของโวทานที่ในอรหัตมรรควิถี โดยตรงมุขยะใน ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับโดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่ ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสาม คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่โสดาปัตติผลบุคคลหนึ่งมรรคบุคคลเบื้องกลางสองผลบุคคลเบื้องกลางสอง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่สกทาคามิผลบุคคลหนึ่ง อนาคามิมรรคบุคคลหนึ่งอนาคามิผลบุคคลหนึ่งคือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถี ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่อนาคามีผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่ตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายเป็นต้นจนถึงอนุโลมในอรหัตมรรควิถีวงเล็บโดยอ้อมไว้นะ และ ผู้ที่จะได้มรรคทั้งสี่ตามลำดับโดยไม่มีตัณหาขั้นในระหว่างนั้นได้แก่พระพระปุถุชนสี่ คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิตนับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นโสดาบันแล้วก็ได้แก่พระพระปุถุชนสี่โสดาปฏิมัคคะบุคคลหนึ่งโสดาปฏิผลบุคคลหนึ่ง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นสกทาคามีแล้วก็ได้แก่พระพระปุถุชนสี่มรรคบุคคลเบื้องต่ำสองผลบุคคลเบื้องต่ำสอง คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้าย ถ้ามีตัณหาขั้นหลังจากสำเร็จเป็นอนาคามีแล้วก็ได้แก่ พระพระปุถุชนสี่มรรคบุคคลเบื้องต่ำสามผลบุคคลเบื้องต่ำสาม คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นในขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโลภะชวนะดวงที่หก ที่เกิดก่อนชวนะดวงที่เจ็ดอันเป็นตัณหาที่เกิดขึ้นครั้งสุดท้ายอภัพพะปุถุชนสี่คือในขณะที่ถึงพร้อมด้วยการเกิดขึ้นแห่งขณะทั้งสามของจิต นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาจนหาที่สุดมิได้ องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ